ก็แจ้งข่าวสารกันนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมที่อัปเดตล่าสุด สำหรับใคร หรือผู้ใช้งานคนไหนที่ใช้งานโปรแกรมโพสต์กลุ่มอยู่ ซึ่งตอนนี้งดจำหน่ายไปแล้วนะ ไม่มีแล้วแล้วก็ ผู้ใช้งานยังใช้งานได้อยู่จนกว่าจะสิ้นอายุการใช้งานซึ่งผมไป support ตามรอบนะครับ ก็มีอัปเดตขึ้นไปให้รองรับหน้าเว็บปัจจุบันนะ ในส่วนของโพสต์กลุ่มนะครับ ในส่วนของโปรแกรมเลี้ยงบัญชีเฟซนะครับ แน่นอนว่ามีหลายคนเจอปัญหาตอนที่ติดตั้ง นะครับ ในครั้งแรกเนี่ย มันจะมี บั๊กผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กไม่น่าจะใช่บั๊กหรอก คือบางทีเรา ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วแตกไฟล์เหมือนได้ไฟล์ติดตั้งมาแล้ว แต่พอกดติดตั้งปุ๊บกลับพบปัญหา Error ประมาณนี้ นะครับ อาการอย่างเงี้ยมันเกิดจาก ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมามันไม่ครบนะครับ พอแตกไฟล์เนี่ยเหมือนจะแตกไฟล์ได้ไฟล์ติดตั้งมาได้ แต่ติดตั้งไม่ได้นะครับ วิธีการเดียวคือต้องดาวน์โหลดใหม่ นะครับ ดาวน์โหลดใหม่ นะ ให้ 1ตรวจสอบนะครับ ให้ตรวจสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเสถียรหรือเปล่า 2 อาจจะมีโปรแกรมหรือ firewall หรือแอนตี้ไวรัสบางตัวที่บล็อกหรือ เข้าไปลบ ไฟล์บางไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ทำให้ไฟล์ไม่สมบูรณ์ แตกไฟล์บีบอัดผิดวิธีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผิดวิธีคืออะไรเพราะแต่ละเครื่องสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เวลาแตกไฟล์ของผมจะคลิกขวาแล้วก็ไปที่โปรแกรม 7-Zip หรือโปรแกรม WinRAR ก็ได้ แล้วก็ผมก็จะใช้วิธีการ extract here หรือแยกแตกไฟล์ที่นี่อะไรเงี้ย แยกไฟล์ที่นี่หรือแตกไฟล์ที่นี่อะไรประมาณนั้น เมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นการแตกไฟล์โดยวิธีอื่น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าการแตกไฟล์จะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ กรณีถ้าใครเจอปัญหา แบบที่ผม แจ้งนะครับ ก็ให้ลบไฟล์ทั้งหมดออกนะ ดาวน์โหลดใหม่ ใช้โปรแกรมแตกไฟล์ที่แนะนำอย่างเช่น WinRAR หรือ 7-Zip 7-Zip นั่นแหละ คลิกขวาที่ไฟล์เลือก การติดตั้งเนี่ย ลองเลือก Run ผ่าน Administrator นะครับ หรือถ้า เอาให้ชัวร์นะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ผมพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้เป็นโปรแกรมที่ลงทะเบียน เป็นลิขอะไรเป็นไฟล์ที่ Windows ยอมรับ มันเป็นเหมือน Portable แต่ว่าผมพยายามทำให้มันใช้งานจะเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับ ต่อผู้ใช้งานนะครับ ติดตั้งการตั้งค่าต่างๆ เดิมทีถ้าใครจะเคยใช้งานโปรแกรมเลี้ยงบัญชีเฟซหน้าตามันจะไม่ใช่อย่างนี้ก่อนหน้านั้น แต่เพราะว่าผมพยายามพัฒนาให้ หน้าตาและการตั้งค่าต่างๆ มันดูใช้งานง่ายเหมือนกับโปรแกรมทั่วไป ผมก็เลยต้องพัฒนาเป็นหน้ากากอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้น ให้ลองปิดแอนตี้ไวรัสดูนะครับ ลองปิดแอนตี้ไวรัสดูหรือปิดชั่วคราวก็ได้นะครับ อย่าเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ก่อนติดตั้ง แล้วก็ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เบื้องต้นเนาะส่วนกรณีปัญหาอื่นสามารถแจ้งเข้ามาได้ เพราะว่าผมก็จะได้ support ให้ได้ แล้วก็แก้ปัญหาให้ได้ แต่ท้ายที่สุดนะ ท้ายที่สุดถ้าต้องการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดนะครับ ผมต้องรีโมทเข้าไปดูหน้างาน หรือเครื่องต้นทางเครื่องปลายทางนั่นแหละ เครื่องที่คุณใช้งานอยู่นั่นแหละว่าเกิดจากอะไร เพราะว่า โปรแกรมที่รันบน Windows เนี่ยมันสภาวะแวดล้อมของ Windows มันไม่เหมือนกันนะครับ บาง Windows อาจจะติดตั้งไฟล์ที่ไม่ครบองค์ประกอบ ที่โปรแกรมจะรันได้อะไรเงี้ย ผมก็จะได้หาทางแก้ฝั่งโปรแกรมนะ เพื่อแพ็คไฟล์เหล่านั้นเข้าไปด้วย ป้องกันอาการที่จะเกิดขึ้นนะครับ โปรแกรมกว่าที่มันจะกลับออกมาเป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์ มันต้องแก้ไขบั๊กหลาย ๆ ตัว แล้วก็ เป็นการสร้างไฟล์ต่างๆ เพื่อสถานะสภาวะแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็มาแจ้งข่าวประมาณนี้ครับผม ตัว โปรแกรมเลี้ยงบัญชีเฟซก็ยังปล่อยให้ดาวน์โหลดนะไปใช้งานไปทดลองใช้งานได้กันได้อยู่นะครับ ถ้าใครทดลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ เพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นรายก็เรียกอะไรจ่ายครั้งเดียวในรอบแรกนะครับ แล้วก็ มีรายปีแค่ 350 บาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เป็นแก้การช่วยๆกัน เพราะว่าการ support เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับในการพัฒนา ให้รองรับนะครับ ก็มาเป็นเท่านี้ครับ ไปแล้วสวัสดีครับ